รู้ไหมข้าวมันไก่น่ะ มันมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะเว้ย เฮ้ย สนใจกูหน่อยดิ
เออ
ไร
Rice potato chicken
ไม่รู้อีก โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว นี่มึง ไอครับ นี่มันไอนี่มันคืออะไรเนี่ย ตัวหนังสือพวกนี้มันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้สิตัวหนังสือแกแกอ่านไม่ออกเลย
มันธาตุไง H ก็คือไฮโดรเจน H E H E
สีอะไรอ่ะ
ฮีเลียม
ฮีเลียม P P ก็ P P P ฟอสฟอรัส เออ
เออ
K เนี่ย K อะไรวะ
อะไรอ่ะมีพอผ่านนะ
พอพานำหน้า พารากอนเปล่าวะ
พารากอนบ้า
อ๋อ พารากอนมันยาแก้ปวดหัว
ไอ้น้ำพาเซตมอน
พีฟอสฟอรัส
อ๋อ เอาใหม่
พีฟอสฟอรัสโด
กูพูดถึง K
โอ้อยู่
เอาแล้ว P มึงมาจากไหน
บ้าเคมัน
A R
ฉันกำลังบันทึก
A R อะไรวะ
ฉันกำลังบันทึก
อะไรก้อนๆวะ ไบก้อนเหรอ
เอามาฉีดปลวกได้ไงคุณ
C เนี่ย เอ้ย C นี่อยากซื้อมาเล่นเยอะ Need for Speed คาร์บอน
โอ้
ใครกินหัว
ไอ้บ้า
N N E Leon หรือเปล่า Leon S Kennedy Neon Neon เออ
เรียบร้อย
S I S I
ไซโนออนหรือเปล่าวะ
กี่
SI ไง
อะไร S I มันใช่ยาฆ่าเชื้อในลำคอเปล่าวะ ซิลิคอน
โอ้ไอ้บ้าซิลิคอนเว้ย
อ๋อซิลิคอนเหรอ F เนี่ย แปรงสีฟัน
อะไรแปรงสีฟัน
ฟลูออไรด์
ไอ้บ้านฟูออลีน
อ๋อฟลูออรีน O เนี่ยเป็นออกซิเจนเนาะ B นี่ไอรอนแมนป่าวะเอ้ย โบรอนเออ
โอ้โหเจ๊อร่อยมาก
บานาน่ามั้ง
เจ๊อร่อยมาก
นี่ทำไมมึงต้องหาอะไรมาแบบยั่วยวนเวลา Ku ท่องธาตุด้วยวะเนี่ย รู้ไหม ว่ากูเป็นคนค้นพบธาตุตัวใหม่ในโลก
ธาตุอะไร
ธาตุอะไรอะธาตุนี่ไง
ธาตุอะไรอ่ะ
เอวีชื่อเต็มโซลาอาโออี
ไอ้บ้า สวยแล้ว
ฮิฮิ
เสียงไอ้น้องหัวเราะ มันเกลียด